เวลาที่แฟนเก่ามาขอ return รักกับเราเนี่ยน้องๆจะเลือกอะไรระหว่างกลับไปคบต่อหรือว่า ไม่จบเลยไม่ขอเจอกันอีกนะคะ ตอนนี้มีแฟนอยู่ไหมคะ
มีอยู่ครับ
มีอยู่แล้วมีแฟนเก่าด้วยไหม
มีครับ
เคยมี
แฟนเก่าที่เลิกกันเนี่ยเลิกกันมานานหรือยังครับ
ก็นานแล้วครับ
ถ้าเกิดแฟนเก่ากลับมาขอคืนดีแล้วแฟนปัจจุบัน ไม่ได้ดูรายการนี้อยู่
ความลับความลับ
เราจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าหรือไม่
ไม่ครับ
เพราะอะไรครับโอม
ผมคิดว่าการที่เราอ่านหนังสือเล่มเดิมมันก็คงต้องจบแบบเดิมครับ
ตอบได้คมมาก
การจบแบบเดิมก็คือ
ต้องเลิกลาเหมือนเดิม
คือกลับไปคบกันยังไงเดี๋ยวก็ต้องเลิกกันอีกเพราะเคยเลิกกันแล้วเงี้ยหรอ
ใช่ครับ
ถึงจะกลับมากี่ครั้งมันก็ยังเป็นคนคนเดิมอยู่
ครับคือเขาก็คือเขาอะมันคงเปลี่ยนอะไรกันไม่ได้อะ
ถ้าเขากลับมาแล้วเขาขอสัญญา ว่าจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยเนี่ยเชื่อได้ไหม
ไม่ได้อะ
แล้ว ไม่ได้เลยนะ
ครับ
เราเชื่อไหมว่าคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้หรือมันยากมากจริง
มันก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์นะครับ
โอ้นี่ก็เป็นการพูดที่ดีนะทุกวันนี้คบกับใครอยู่หรือเปล่า
คบค่ะ
แล้วก็เคยมีแฟนเก่าก่อนหน้านี้ไหม
มีค่ะ
เลิกกับแฟนเก่านานหรือยัง
ก็นานแล้วค่ะ
สมมติเราโสดอยู่ แฟนเก่ากลับมาขอคืนดี จะ return หรือไม่ return
ไม่ค่ะ
ทำไม
ก็ตอนที่เขาทิ้งเราไปเขาไม่กลัวว่าเราจะเสียใจแต่พอเขาจะกลับมามันก็ง่ายไปปะคะ
โอ้โห ปรบมือนะปรบมือนะสเปคเป็นยังไงสเปคฮันนี่เป็นยังไงคะ
ก็ไม่มีอะไรมากขอให้เขารักเราก็พอ
โอ้
สมมุติว่าเรา คบกับใครคนหนึ่งเดี๋ยวพี่ดูให้
น้องแอ๊กคิ้วชินจัง
เอาแอคมานี่มาเอาปรบมือให้แอคหน่อยมา
เอาไว้
เราต้องมา
Action.
ที่รัก คิดถึงมากๆไม่มีใครดีเท่าคุณแล้ว
ในเมื่อทิ้งเราไปแล้วจะกลับมาทำไมอีกอะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าดีขนาดนี้ถ้ารู้ว่าดีขนาดนี้คงไม่ทิ้งไป
ถ้าแฟนเก่ากลับมาขอ return เนี่ยเราจะเลือกอะไรคะ
กลับไปคบต่อ
รักคืออะไร